รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย AIA เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์ ที่จะมาร่วมกันถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ พบกับดิฉันธนสรอมาตยกุลนะคะ แต่ต้องขอบอกว่าวันนี้ขออนุญาตฉายเดี่ยว เพราะว่าดรนุกป่วยนั่นเองค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยไปค่ะ เพราะว่ากบจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับธุรกิจที่ต้องบอกเลยว่า เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างน่าทึ่งค่ะ เนื่องจากเป็นธุรกิจเกี่ยวกับนี่เลย ขยะ เขาเป็นใครและทำได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ก่อน ไปพบกับช่วง Biz Society แล้วกลับมาพบกับ Business Owner TV ในช่วงหน้าค่ะ
Biz Society วันนี้ไฟฟ้าจะพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมทางการเงินและการลงทุนในกองทุนรวม โดยความร่วมมือระหว่างบริษัท AIA ประเทศไทย และบลจวัน พร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมายทางด้านประกันชีวิตและประกันสุขภาพสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการ บรรยากาศภายในงานจะเป็นไงนะคะ ตามไฟฟ้าไปเลยค่ะ
This coordination with One Asset Management was initiated by One Asset Management in the launch of their One Ultra Fund. They envisioned adding value-added service
ค่ะก็คุณแซงก็พูดกล่าวถึงว่าในแง่ของนวัตกรรมตรงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วก็มาจากทางความต้องการของทางบลจ.วันเองที่ต้องการที่จะอยากจะได้
such
value added นะคะในแง่ของการให้สิ่งที่มันพิเศษนอกเหนือจากการลงทุนที่ได้รับผู้ลงทุนได้รับผลตอบแทนจากกองทุนอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นความร่วมมือครั้งแรกแล้วก็ได้เลือกทางบลจ. AIA เพราะว่ามองเห็นในแง่ของความเป็นผู้นำในส่วนของธุรกิจประกันชีวิต ซึ่ง AIA เราก็เป็น market leader อยู่แล้วนะคะในธุรกิจประกันกลุ่ม แล้วก็ในแง่ของนวัตกรรมต่างๆที่ AIA มีในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ให้กับพนักงานให้กับสมาชิกนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเป็นความร่วมมือแรกนะคะ ค่ะ
Biz Society วันนี้ไฟฟ้าจะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับงูสวัสด์ภัยเงียบสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันคนที่คุณรักให้ห่างไกลจากความเจ็บปวด งูสวัสด์นั้นจะน่ากลัวเพียงใดและมีวิธีป้องกันยังไง ตามไฟฟ้าไปในงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่เป็นคนแข็งแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมี ปวดหัวปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามวัยจะพยายามจับมาตรวจวัคซีนตัวไหนที่ต้องฉีดบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้แม่ก็จะต้องโดนฉีดวัคซีนด้วย <laughs> จะต้องโดนฉีดงูสวัสด์ด้วยเหมือนกัน
คนเราอะนะครับหมายถึงทุกท่านเนี่ยนะที่อยู่เนี่ยนะฮะก็โอกาสเป็นได้ประมาณราวๆสัก 20% แต่ว่าถ้าอายุมากขึ้นอย่างเช่นถ้าอายุ 85 ขึ้นไปเนี่ย1 ใน 2นะจะเป็นงูสวัสด์
คุณหมอคะอยากทราบถึงสถานการณ์งูสวัสด์กับผู้สูงอายุในประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในทั่วชีวิตทุกอายุของเราเนี่ยประมาณราวๆ 20% นะครับหมายถึงว่า1 ใน 5 คนจะเป็นแต่ว่าถ้าอายุมากขึ้นนะอย่างเช่นเกิน 85 ปีขึ้นไปเนี่ย1 ใน 2 คนเป็นงูสวัสด์
ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงอาการของงูสวัสด์ว่าเป็นยังไงบ้างอยากให้คุณหมอพูดถึงอาการเบื้องต้น
งูสวัสด์เนี่ยเป็นเชื้อเดียวกับอีสุกอีใสหมายถึงว่าเราเคยได้รับเชื้ออีสุกอีใสมาก่อนในอดีตทุกคนก็เหมือนคล้ายๆมีระเบิดอยู่ในตัวเองนะฮะเวลาที่ได้รับเชื้อหรือว่าโดนกระตุ้นเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการ ผื่นขึ้นแต่ก่อนมีผื่นขึ้นเนี่ยอาจจะมีไข้ต่ำๆเหมือนพวกการติดเชื้อไวรัสทั่วไปแล้วต่อมาก็จะมีผื่นขึ้นตามแนวเส้นประสาทที่เชื้อมันไปฝังตัวไว้นะครับที่มีเชื้อเนี่ยเราก็จะมีการปวดแสบปวดร้อนนะฮะแต่ว่างูสวัสด์ที่เรากลัวมากนะครับก็คือเรื่องของ หลังปวดหลังจากที่ผื่นทางผิวหนังหายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเส้นประสาทมันยังอักเสบซึ่งกว่าที่มันจะซ่อมแซมหายอักเสบเนี่ยบางทีปวดเป็นปีได้ถ้าในคนปกติภูมิต้านทานปกติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาการอาจจะไม่ถึงชีวิตแต่ว่าในบางรายนะครับถ้าภูมิต้านทานไม่ค่อยดีเชื้อบางทีมันรุนแรงเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไปทั่วทุกระบบร่างกายก็อันนั้นก็ถึงชีวิตได้เรื่องของงูสวัสด์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนนะครับวัคซีนงูสวัสด์เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ผล 100% แต่พบว่าก็สามารถลดการติดเชื้อลงได้รุนแรงน้อยกว่า คนที่ไม่ได้รับการฉีด
คุณเบนรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมงานในวันนี้
ก็จริงๆเป็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่บางทีเราอาจจะแบบมองข้ามเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนมักจะคิดว่าแบบตัวเองคงไม่เป็น มันอาจจะราคาสูงนิดนึงนะสำหรับวัคซีน แต่ว่าสำหรับเบนคิดว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้ว การรักษาแพงกว่านั้น แล้วก็ความทรมานอื่นๆ ก็ตามมาอีก จะปวดหัวปวดอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้เบนจะตัวเบนเองนะ แล้วก็ทุกคนมาพยายามมาฉีดวัคซีนด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเบนมีญาติที่เป็น เคยเป็นงูสวัสด์แล้วมันก็ เขาทรมานน่ะแล้วกว่ามันจะหายแล้วมันเหมือนที่คุณหมอพูดเลยคือพอเป็นแล้วแผลข้างนอกหายจริงแต่ว่าเขายังปวดข้างในอยู่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้ามันมียารักษาที่จะทำให้ไม่เป็นได้ก็ควรจะต้องทำนะ ก่อนที่จะเป็นเนาะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Bag and Shoe Spa
สนับสนุนโดย TQM Insurance Broker โรงแรมเอทัส
ตั้งแต่หนึ่งสมองสองมือเนี่ยจะสร้างตัวตนได้อย่างไร พระเจ้าให้มาไม่เท่ากันวงพาณิชย์ทยอยสอนอย่างนี้ออกไป
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือดร.สมไทย วงษ์เจริญ เจ้าของธุรกิจรีไซเคิลขยะวงพาณิชย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โห ดร.คะ ต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าเดินเข้ามาในที่นี้นะอึ้งมากๆเลย สถานที่รีไซเคิลขยะใหญ่มาก แถมยังมีขยะมากมายมหาศาล แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอีกด้วยจากขยะที่คนเนี่ยเขาไม่ใช้แล้วก็ทิ้งแล้ว คืออยากทราบว่าธุรกิจวงพาณิชย์เนี่ยดำเนินการมากี่ปีแล้วคะ
ครับวงพาณิชย์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ถึงปีนี้ 41 ปีครับ
41 ปี โอ้โห ยาวนานมากนะคะ
ครับ
เริ่มต้นมาจากยังไงคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
คือแต่ก่อนวงพาณิชย์ไม่ใช่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขยะอย่างนี้นะครับทำอย่างอื่นมา
ค่ะ ทำอย่างอื่นมา
เรียนว่าทำอาชีพอื่นมา100 กว่าอาชีพ นั่นคือวิชาหาเช้ากินค่ำเท่านั้นเองแล้วก็หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องมาคิดว่าทำอย่างไรจะให้หาหนึ่งเช้าแล้วกินได้100 ค่ำเลย
ค่ะ
หาวิธีหาอาชีพไปทั่วๆ
แล้ววิธีไหนทำไมเราถึงมาอยู่ตรงขยะ
ก็
ขยะนี่เป็นสิ่งของที่แบบทุกคนทิ้งหมดแล้ว ทำไมเราไปสนใจยังไงได้ยังไงค่ะ
ทำอาชีพสวยๆงามๆมาหมดแล้ว
ค่ะ
ขายเสื้อผ้าขายของใหม่ขายแฟชั่นขายอะไรเนี่ยนะแต่งตัวโก้หรูมันขายมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ชีวิตมันไม่ได้สวยงามไปตามนั้นเลย
ค่ะ
ลองมาทำของเน่าดูซิเป็นอย่างไรของเน่าที่คนทั้งหลายเขารังเกียจและเขาประนามว่านี่คือขยะที่สุดเลย
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือคือทำทุกอย่างที่สวยงามมาหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
ลองมาทำสิ่งที่ ติดดินสุดๆ นั่นคือขยะของเหลือใช้ คิดยังไงตอนนั้นรู้สึกไหมคะว่าแบบ
วันที่มาทำและคิดอย่างนี้เนี่ยมันอยู่บนความคิดอย่างนี้อยู่บนท่ามกลางสายตาของผู้คนที่เหยียดหยามแล้วดูถูกดูแคลน
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าคิดดีแล้วหรือถึงจะมาทำของเน่าเหม็นอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่หลังจากเราค้นพบสิ่งหนึ่งก็คือการยืนเฝ้ากองขยะ7วัน
ค่ะ อืม
กองขยะกองใหญ่ๆเนี่ยยืนเฝ้า7วันเราพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นคำตอบได้ว่ามันไม่ใช่ขยะเลย
อืม
มันมาจากรถเทศบาลเหลืองๆที่ขนมาทิ้งเนี่ยนะวันหนึ่ง 1,600 กว่าเที่ยว
ค่ะ
70 ถังเขียวได้1รถเหลืองเลย
ค่ะ
ใน1ถังเขียวมันมาจากกระแป๋งเหลืองๆเล็กๆของคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้าน
อืม
ที่หิ้วออกมาในการเปลี่ยนแปลงของคนเนี่ยคือจุดกระแป๋งเหลืองเล็กๆเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมการบริโภค
ค่ะ
ของคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ทุกวันไปร้านสะดวกซื้อบ้าง
ค่ะ
ไปห้างสรรพสินค้าบ้าง
อืม
ไปขนมันมาขนมันใส่รถเข็นมาไปที่แคชเชียร์เราไปยืนดูที่แคชเชียร์เนี่ยนะรถเป็นร้อยๆคันรอคิดเงินอยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เราพบว่าของพวกนี้นะอีกไม่นานเชื่อไหมมันเป็นทรัพย์สมบัติของเราทั้งหมดแต่ทุกคนดันเอาไปที่บ้านแล้วแกะรวมกันแล้วทิ้งรวมกันลงไปในกระแป๋งเหลืองของดีของเสียของเหลวของแห้งทิ้งรวมกันแล้วก็คิดว่ามันเป็นขยะแล้วไปทิ้งถังเขียว
อืม ค่ะ อาค่ะ
เกิดการคัดแยกปลายทาง
ค่ะ
เราทำอย่างไรจะถึงจะให้คนเนี่ยคัดแยกขยะต้นทางให้สำเร็จ
ถ้าเกิดพูดถึงการคัดแยกขยะลองอธิบายนิดนึงนะคะว่าขยะประเภทไหนแบบไหนควรจะแยกในถังสีอะไรหรือแยกยังไง
แยกขยะแยกอย่างไร
อืม
แยกเพื่อสวรรค์วิมานอะไรถูกไหม <laughs> แยกขยะเนี่ยผมเรียนว่ามันมายังไงให้มันไปอย่างนั้นใช้ตำรานี้หมายถึงว่าเวลาที่เราไปช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมีของใส่ถุงหิ้วใช่ไหมถุงหิ้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถุงเล็กถุงกลางถุงใหญ่ถุงใหญ่มากเสร็จแล้วเราก็เก็บถุงเหล่านี้ไว้เอาถุงเนี่ยมาตอกตะปูไว้ข้างฝาบ้านตอกไว้เลยนะครับถุงใหญ่ถุงกลางถุงเล็กแล้วก็เขียนป้ายไว้เลยว่าอันเนี้ยคืออะไร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้คือกระดาษอันนี้คือพลาสติกอันนี้คือขวดแก้วอันนี้คือโลหะอันนี้คืออื่นๆ
ค่ะ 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 อ
แยกอย่างนี้เลยถูกไหมแยกพอเต็มแล้วเนี่ยนะแล้วก่อนที่จะแยกเราต้องรู้ว่าวิธีการจัดเก็บให้มันประหยัดทำอย่างไร
ืม ค่ะ อืม
เช่นกระป๋องตั้งปั๊บเนี่ยนะหาเครื่องอัดในบ้านของเราอาจจะมีคุณแม่บ้านตัวใหญ่ๆนะกระทืบปั๊บแบนแป๊ะเลย
อา มันก็จะแบนแบนติดพื้น
มันจะแบนใช่ไหมแล้วมันก็เก็บใส่ประหยัดที่เก็บใช่ไหมเก็บได้ครั้งหนึ่งเยอะๆเขียนไว้ด้วยว่านี่ทรัพยากรภายในบ้านผู้ใดห้ามละเมิดมิได้เว้นแต่เจ้าบ้านจะอนุญาตเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ <laughs> ต้องเขียนแปะไว้เลย
อ่ะ ชื่อเลยครับชื่อเลยอย่างนี้เลยเนี่ยนะมันก็จะเกิดเจ้าของเกิดความรู้ที่จะคัดแยก
ค่ะ อา อืม ค่ะ
อันนี้ยึดแล้วครับยึดตราจองไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้สมบัติของฉัน
อืม ค่ะพอแยกเสร็จเรียบร้อยยังไงต่อ
นะนี่ เขาต้องเรียนรู้ศูนย์รีไซเคิลอยู่ที่ไหนราคาขยะวันนี้เป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ
หังเช้งเป็นยังไงคนจีนเขาจะรู้ว่าหังเช้งผู้แก่เอาฉีห่อราคาขยะตอนนี้ขึ้นหรือลงถ้าลงฉันอาจจะเก็บไว้ก่อนนะกักตุนขยะไว้ก่อน
อา <chuckles> เหมือนราคาทอง <chuckles> ค่ะ
อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยเหมือนทองคำเลยนะมีการเช็คราคาในเว็บไซต์วงพาณิชย์ .com
ค่ะ <chuckles> โอ้โฮ
เขาจะเช็คเลยนะราคาวันนี้เป็นไงมีการชั่งขยะที่บ้านแยกขยะนับจำนวนที่บ้านแล้วคิดเงินที่บ้านแล้วทดลองไปส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อ
ได้เงินตามนี้โอ้โหฉันชื่นใจ
ืม อา
แต่ในปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่ครับคนทันสมัยถึงจะรู้คุณค่าของขยะ
อื
ทำเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้โดยเด็กตัวเล็กๆเช่นเรามีตัวอย่างของการประสบความสำเร็จที่สาขาวงพาณิชย์ที่สหรัฐอเมริกาที่ใช้เด็กหนุ่มอายุ
ม ค่ะ
19 ปีเรียนปริญญาตรียังไม่จบอย่างนั้นไปประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่นั่นเลยครับ
อืม ค่ะ อื เขาไปทำอะไรคะที่นั่น
ไปจัดตั้งเป็นศูนย์รีไซเคิลขนาดใหญ่ วงพาณิชย์ที่สหรัฐอเมริกาที่รัฐแมรี่แลนด์
คือเรามีบุคลากรคนนี้แล้วก็ส่งไปที่นู่น
ใช่ ส่งคนไปเลยครับนะหนึ่งพูดภาษาอังกฤษพอได้มั้งไหมกล้าไหมกล้าเหรอเราจะเรียนปริญญาตรีเนี่ยอีก2
อ๋อ ค่ะ
ปีกว่าจะจบอาจจะไม่ทันนะ
อืม
หยุดเรียนเลยบอกให้หยุดเรียนหยุดจะเอากระดาษปริญญาตรีไปไว้ทำอะไร
ค่ะ ค่ะ อา
นะเขาหยุดเรียนเลยนะแล้วไปเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวนี้ยิ่งใหญ่มากยอดขายที่นั่นปีหนึ่งนี่800
อืม
กว่าล้าน
อ๋อ
ขยะที่โน่นกับขยะที่นี่รูปแบบการทำธุรกิจไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ที่นี่ต้องเปิดร้านรับซื้อขยะที่โน่นเปิดร้านแล้วมีคนเอาขยะมาให้ไม่ต้องรับซื้อ
อ๋อ
มันทำให้ 41 ปีนี่เกิดวงพาณิชย์ขึ้นมา 1,252 สาขาในประเทศไทย
โอ้โฮ
4 สาขาที่ลาว
ค่ะ
2 สาขาที่กัมพูชา
อืม
แล้วอีก 4 สาขาที่ประเทศเมียนมา
อืม
อีก 2 สาขาที่มาเลเซีย
ค่ะ
อีก 2 สาขาที่ญี่ปุ่นแล้วอีก 4 สาขาที่สหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ
โอ้โฮ
เนี่ย
แล้วถ้าพูดถึงนี่เห็นเลยเตะตามากเจ้ากระป๋องพวกนี้รีไซเคิลเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อันนี้ก็คือกระป๋องอลูมิเนียม
ใช่ค่ะ
สามารถไปรีไซเคิลทำพวกกรอบประตูหน้าต่างตู้กับข้าว
อ๋อ
เห็นไหมชั้นวางของหรืออะไรรถยนต์อะไรรถมอเตอร์ไซค์ทำได้หมดครับ
ค่ะเป็นประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ธุรกิจนี้ไม่มีวันเงียบได้นะคะเพราะว่า
เงียบไม่ได้ครับ
ขยะนี่ล้นเมืองแน่นอนทุกคนต้องใช้ต้องทิ้ง
คนเกิดขึ้นทุกวันทุกคนต้องใช้ต้องบริโภคอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าพูดถึงลักษณะการบริหารงานสไตล์ของด็อกเตอร์เป็นแบบไหนคะ
เราเริ่มตั้งแต่องค์กรเราเริ่มแต่มีคนคนหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น2คนช่วยกันล้างขวดแบกของ
คนหนึ่งนี่คือด็อกเตอร์เองและอีกคนหนึ่งคือ
คนหนึ่งคือเราเองใช่ไหม แล้วพอเราแต่งงานก็เริ่มช่วยกันมาช่วยกันล้างขวด
อ๋อสามีภรรยา
ช่วยกันแบกของ แล้วเริ่มมีลูกก็เอาลูกมาทำงานถูกไหม
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยก็ทำคนเดียวหมดเลยครับตั้งแต่จับกลาง
อืม
กรรมกรเสมียนบัญชีการเงินทุกอย่างผู้จัดการทำทุกอย่างแล้วเราก็เป็นหมดแล้วใช่ไหมเอาสิ่งที่เราเป็นนะครับไปสอนคนอันนี้อยู่ฝ่ายการผลิตอันนี้คนนี้ดูแลเรื่องฝ่ายการตลาดถูกไหมอันนี้ดูแลเรื่องฝ่ายการขนส่งอันนี้ดูแลเรื่องทรัพยากรบุคคลอย่างเงี้ยแต่ละคนก็มีแยกแผนกหน้าที่กันออกไป
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
แล้วค่อยๆขยายองค์กรเป็น2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น 10เป็น100เป็นพัน
อืม อื
เป็นหมื่นอย่างทุกวันนี้ครับบริหารงานบนพื้นฐานของศีลธรรม
ม ศีลธรรม
ของศีลธรรม
ต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่ครับอันแรกต้องเมตตา
ค่ะ เอาเมตตาก่อน
เมตตาทุกคนเมตตาพูดจาเขาดีๆนะเมตตาและสอนสิ่งเจริญก้าวหน้าเขา
ค่ะ ค่ะ
เมตตาเสร็จแล้วเขาดีแล้วไปกรุณาแล้วไปมุทิตา
อืม ค่ะ
ใช้พรหมวิหารสี่
อ๋อ
ถูกไหมและสอนให้เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมอย่างนี้ครับคนที่เคยทำธุรกิจแล้วล้มเหลว
ค่ะ ค่ะ
ล้มแล้วล้มอีกจนกระทั่งเหลือตอนนี้ทุนก้อนสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วที่ต้องผิดพลาดไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถนนทุกสายเดินทางมาที่วงพาณิชย์ครับ
อืม
วงพาณิชย์เป็นโรงเรียนสอนเรื่องนี้เราเปิดเป็นสถาบันเรียกว่า
ค่ะ
AIR
อืม
ASEAN Institute of Recycling
ค่ะ
คนในประเทศไทยคนต่างประเทศเดินทางมาเรียนเรื่องนี้
อืม
เขาอยากมีอาชีพ อยากมีรายได้
ค่ะ
อยากเป็นธุรกิจเป็นส่วนตัวของตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง ใช้เวลาเรียนเราจัดหลักสูตรทั้งหมด
อืม
5 วัน
อา
ใช้ย่อประสบการณ์กว่า 40 ปีให้เหลือเพียง 5 วัน
ค่ะ
เช้าถึงมืดเช้าถึงมืดทุกวัน
อืม
ในหลักสูตรการเรียนที่เขามาเรียนเนี่ยครับหนึ่งตั้งแต่สถานการณ์ของขยะในประเทศไทยแล้วอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับปัญหาของมัน
ค่ะอืม ค่ะ
วันที่ 2 วิธีวิเคราะห์วิธีพิสูจน์วิธีชี้ถึงความแตกต่าง
อื
ระหว่างของใช้ได้ของใช้ไม่ได้
ม
วันที่ 3 กระบวนการทำให้เป็นสินค้าบริสุทธิ์ตามมาตรฐานที่อุตสาหกรรมปลายทางเขาต้องการใช้
อืม ค่ะ
วันที่ 4 ฮวงจุ้ยคนเป็น
ฮะ
เปิดร้านแบบไหนรวยเปิดร้านแบบไหนเจ๊ง
ประชาชนหรือว่าคนเนี่ยที่เข้ามาในวงการของขยะรีไซเคิลเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ตกงานหรือว่าเป็นโอกาสในชีวิตสุดท้ายแล้วที่จะผิดพลาดไม่ได้แต่ที่ดร.บอกว่ามีนักศึกษาจบใหม่มาสนใจเรื่องเกี่ยวกับด้านนี้กำลังคิดอยู่ว่าจริงเหรอคะ
เอ๊ะ ประกันตัวนี้คุ้มครองสุขภาพได้หรือเปล่าอ่ะ
เปล่า
เดี๋ยว แล้วถ้าพี่โดนรถชนขึ้นมาล่ะ แล้วถ้าพี่เป็นมะเร็ง
เฮ้ย
AIA All in One สิครับ ที่ให้คุณพร้อมทุกสถานการณ์ครบในแผนประกันเดียว คุ้มครองทั้งชีวิตสุขภาพ อุบัติเหตุ และโรคร้ายแรง AIA All in One ติดต่อตัวแทน AIA หรือโทร 1581
เซ็นสิ รออะไรล่ะจ๊ะ
จ้า
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky
แต่ที่ดร.บอกว่ามีนักศึกษาจบใหม่มาสนใจเรื่องเกี่ยวกับด้านนี้กำลังคิดอยู่ว่าจริงเหรอคะ
ในอดีตเป็นเรื่องของคนชราเป็นเรื่องของยุคแป๊ะขายขวด
ค่ะ
เป็นเรื่องของคนอายุมากๆที่จะทำมาหากินอย่างนี้และแต่งตัวมอมแมมเขาคิดอย่างนั้น
ค่ะ
เยาวชนรุ่นใหม่ที่จบบริหารธุรกิจ
อืม
จากระดับมหาวิทยาลัยจบปริญญาโทปริญญาเอกอย่างเงี้ยนะสนใจมาก
ค่ะ อืม อืม
จบโรงเรียนปั๊บยังไม่ทันรับใบประกาศเลยครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาเรียนกันแล้วครับแล้วไปเปิดร้านเรียบร้อยเปิดร้านเรียบร้อยแล้วถึงไปรับใบประกาศ
อืม โอ้ อืม
เป็นอย่างนี้ครับ
เขามีมุมมองที่แปลกใหม่นะ
คือคนเหล่านี้เนี่ยเขาวิเคราะห์เก่ง โดยเฉพาะคนที่มาจากธนาคารจากสถาบันเงินทุนเขาวิเคราะห์ธุรกิจเก่ง
ค่ะ
1ทำเรื่องนี้มันจะคุ้มไหม2ทำเรื่องนี้จะได้กำไรจริงไหม
ค่ะ
3ทำเรื่องนี้จะมีทรัพยากรคือมีคนมาเอาขยะเนี่ยมาส่งเนี่ยได้ทุกวันทุกวันตลอดชีวิตเขาเลยไหม
ค่ะ
มีลูกค้ามาใช้บริการซ้ำครั้งบ่อยครั้งไหม4ทำเรื่องนี้เนี่ยจะมีอนาคตยืดยาวในระดับลูกหลานเหลนโหลนเลยไหมเขาวิเคราะห์เก่งอยู่แล้วครับเราไม่ต้องตอบเลยเขารู้อยู่แล้วเมื่อใดที่มีการบริโภคเมื่อนั้นมีขยะออกมาทุกวัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับขยะนี่มาจากไหนเวลาบทเรียนเราสอนเขาเรียนใช่ไหม
อืม
พาคนเหล่านี้100 กว่าคนเกือบ200 คนเนี่ยไปยืนหน้าห้างสรรพสินค้าตอนตี
ค่ะ
5นะ
อืม
เห็นรถเทรลเลอร์มาจอดหน้าห้างเนี่ยเพื่อของมาส่งใช่ไหมวันหนึ่ง30
ค่ะ
กว่า truck อะครับ
อืม
พอ8 โมงเข้าไปไว้หลังห้างพวกเราก็แต่งตัวดีๆไปซื้อกันออกมา
อืม
ทุกวันก็มีอย่างนี้ทุกวันก็มาส่งคนนึงมาส่งของคนนึงก็เอาไปแล้วทุกอย่างเป็นอะไรครับผมอยากจะรู้หน่อยอะ
อืม ค่ะ แน่นอนทางบริษัทของเราเนี่ยจะต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับลักษณะองค์กรธุรกิจรีไซเคิลเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นองค์กรธุรกิจประชาสังคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนความหมายเป็นอย่างนั้นส่วนหนึ่งองค์กรธุรกิจมันต้องแสดงตัวตนถึงความสามารถในการทำกำไรแบบฉกาจฉกรรจ์การหามูลค่าเพิ่มแบบฉกาจฉกรรจ์ความเป็นสุดยอดนักการตลาดของนักรีไซเคิลอันนี้คือข้อ1เลยข้อ2อันที่ 2ยังต้องคิดถึงสังคมส่วนของกำไรเนี่ยเราพยายามที่จะเจียด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-4% คืนสู่สังคมสังคมกำลังตกทุกข์ได้ยากการยื่นมือของเราเนี่ยที่มีโอกาส
อืม อืม ค่ะ
อยู่เหนือน้ำพันธนาการวังวนความยากจนเนี่ยนะ
ค่ะ
เอื้อมมือไปไขว่คว้าเขาไปช่วยเหลือเขาในทุกรูปแบบอันนี้เป็นภารกิจของพวกเราทุกคนทั่วไทย
ค่ะ ส่วนมากจะช่วยในด้านไหนบ้าง
คนที่กำลังหาทางออกของชีวิตไม่เจอดึงเขามาสร้างอาชีพ
อืมอ๋อ
การตั้งธนาคารขยะในชุมชน
เอออันนี้สำคัญทำให้เด็กได้รายได้ด้วย
ในโรง ใช่ เด็กเนี่ยเกิดจิตสำนึกเกิดจิตใจแบบบูรณาการในการมีจิตสำนึกใหม่
ค่ะ
เรียนรู้วิธีคัดแยกขยะตั้งแต่ที่บ้านที่โรงเรียนได้สำเร็จ
อา
เพราะธนาคารขยะเราใช้ภาษาอังกฤษว่า Recyclable Waste Bank ในเรื่องอย่างนี้เราเริ่มต้นธนาคารขยะประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนวัดเทศบาล
อืม
5 วัดใหม่พันปีจังหวัดโซ่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มี 6,000 กว่าธนาคารนะครับใน
อืมเด็กได้ความรู้แล้วคนในครอบครัวก็ได้ความรู้ตามไปด้วยนอกจากได้ความรู้แล้วยังได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก
เห็นไหมครับ ใช่ครับใช่ ใช่ มีการเอาขยะไปทำบุญด้วย
ค่ะ
ทอดผ้าป่าขยะเห็นไหมในวันสิ่งแวดล้อมโลกได้เงินมา
อ๋อ ค่ะ
500,000 กว่าคนเอาขยะมาบริจาคมาแปลงเป็นเงินทันทีนะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจแบ่งเงินกองทุนละ
อืม ค่ะ
2,000 2,000 แบ่งให้ลูกเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานคนที่กวาดขยะในกทมอันนี้ก็ทำมาเนี่ยนี่คือภารกิจของเราครับ
อืม ค่ะ โรงงานแห่งนี้มีวิธีการกำจัดยังไงที่ไม่ทำให้เกิดมลภาวะมลพิษนะคะ
พิธีกรสาวสวยเดินเข้ามาเห็นไหมหนึ่งไม่มีกลิ่น
อา
สองไม่มีแมลงวัน
อืม
สามค่าของฝุ่นละออง
ค่ะ
ค่าของเสียงที่ดังเกินเดซิเบลที่กำหนดที่นี่มีการทุกเช้าสเปรย์จุลินทรีย์ออกไป
อืม ค่ะ
ถูกไหมเพื่อควบคุมเรื่องกลิ่นเนี่ยจุลินทรีย์ชนิดนี้จะไปกินเชื้อแบคทีเรียที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา
อืม ค่ะ
ควบคุมได้อันที่ หนึ่งละอันดับสองก็คือแมลงวันต่างๆเนี่ยก็จะบินไปจะแมลงวันจะเกลียดกลิ่นนี้ไม่ฆ่ามันให้ตายนะแต่เกลียดกลิ่นนี้ไม่มาบ้านเราครับไปเที่ยวบ้านอื่น
อ๋อ อาๆๆ ค่ะ อืมไปบ้านอื่นแทน
ใช่ฝุ่นละอองมีการสเปรย์น้ำทุกเช้าอย่างเนี้ยฝุ่นละอองก็ไม่เกินค่ามาตรฐานอย่างนี้ครับ
อ๋ อ ค่ะ อืมแสดงว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะแน่นอน
หัวใจเขาถูกรีไซเคิลหมดแล้วทั้งนั้นนะครับพนักงานโรงงานรีไซเคิลเนี่ยคือนโยบายข้อหนึ่งของโรงงานวงพาณิชย์นะ
อา ค่ะ
ก่อนจะเริ่มกิจกรรมอื่นใดก็แล้วแต่
ค่ะ
จะต้องศึกษาว่ากิจกรรมนั้นสิ่งนั้นส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมหรือไม่ถ้าทราบว่าส่งผลกระทบด้านหนึ่งด้านใด
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องศึกษาถึงวิธีการแก้ไขซะก่อนจึงเริ่มกิจกรรมนั้นได้
อืม อื
นี่ไงเห็นไหมครับ
มค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเป้าหมายทางธุรกิจในอนาคต ทางบริษัทนี้มีการวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายก็เป็นเพียงความฝันฝันอยากจะดีอยากจะเด่น
ค่ะ
อยากจะเป็นสุดยอด
อืม
ในโลกใบนี้
ค่ะ
นะนี่คือเส้นทางแต่อันหนึ่งเนี่ยเส้นทางขยะที่จะพัฒนาถูกไปถูกโตไปข้างหน้า
อืม ค่ะ
Waste to Energy ขยะเป็นพลังงานขยะเป็นแสงสว่างของเราแทนถ่านหินลิกไนต์อันนี้เป็นความฝันอีกอันหนึ่งแต่มันก็เป็นเพียงความฝันระยะสั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าหากความฝันในระยะยาวทำยังไงประเทศของเราจะสะอาด
อา
ทำยังไงประเทศของเราประชาชนของเราจะมีความรู้เรื่องแยกขยะได้อย่างทั่วถึงต่างหาก
ค่ะ
อยากให้ความรู้อย่างนี้ความรู้ที่เป็นประโยชน์อย่างนี้
อืม
ออกไปทุกบ้านทุกเมืองทุกจังหวัดทุกตำบลทุกสถานที่หรือทุกหลังคาครัวเรือนเลยทีเดียวว่าขยะมีค่าอย่าทิ้งนะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นต้องสร้างจิตสำนึกตรงนี้ให้ได้
ถูกต้องครับ
หลายคนก็อาจจะมีขยะในใจรวมไปถึงดรเองก็อาจจะมีขยะในใจเหมือนกัน
ใช่ ใช่ขยะไมเกรนขยะทางความกังวลขยะทางการเห็นแก่ตัว
อา
ตรงนี้ครับทำยังไงเราถึงจะรีไซเคิลมันได้
นั่นน่ะสิ
เห็นไหม
อยากจะทราบว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราจะกำจัดออกไปให้หมดตัวเราได้ยังไง
อำนาจของศีลห้าครับ
ศีลห้า
ศีลห้าก็ไปรับปากเข้ามาแล้วว่าบ้านเราจะแยกขยะก็ไม่พูดปดซิก็แยกสิ
อืม อ๋อ
ถูกไหม
พูดแล้วต้องทำให้ได้
ถูกต้องถูกต้องเห็นไหมแล้วต้องไม่ผิดศีลธรรมสิทำอะไรอย่าเป็นบาปสิอย่างนี้ครับเห็นไหมหลักของศีลห้าครับจะชะล้างใจของเขาเนี่ยให้ใสสะอาดตกผลึกและพรั่งพรูไปได้เลยครับ
ค่ะอา ค่ะ อืม อืม โอ้โฮค่ะทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบด็อกเตอร์แบบนี้บ้างเขาจะต้องมีวิธีแนวการคิดแล้วก็จะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
คุณผู้ชม
อืม
สนใจที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจขอให้พกใจมานะครับ
อา
ใจนี่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
จะทำอะไรเนี่ยนะครับต้องมีความเชื่อ
อืม
ว่าเรื่องนี้ดีก่อนถ้าไม่เชื่อว่าเรื่องนี้ดีเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะคิดมากผมคิดว่า
อืม
ทั้งที่เขามาเห็นโอกาสแล้วเขาก็ยังกังวลใจในหลายๆเรื่อง
ค่ะ อืม
นะครับคนมีบุญเท่านั้นนะครับถึงมาถึงวงพาณิชย์
อ๋อต้องทำบุญมา
ต้องทำบุญมาครับ
ค่ะ
ต้องใจครับต้องพกใจมาเลยว่าฉันเนี่ยฉันอยากจะเป็นคนดี
อา ค่ะ
ฉันอยากจะเป็นคนมีความสำเร็จในธุรกิจ
อืมค่ะ
ฉันอยากจะรวย
ค่ะ
อย่างนี้มาวงพาณิชย์เลยครับ
โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนสักบาทเดียวมาด้วยใจ
ไม่จำเป็นครับ มาด้วยใจครับ
แล้วทางวงพาณิชย์ก็จะให้อะไรกลับไปหลายๆอย่าง
บทเรียนตั้งแต่1สมอง2มือเนี่ยจะสร้างตัวตนได้อย่างไรบทเรียนตั้งแต่มีทุน 50,000 จะเริ่มต้นยังไง
อืม
บทเรียนมีทุน 500,000 จะเริ่มต้นยังไงแต่ละบรรทัดของบทเรียนเนี่ยพระเจ้าให้มาไม่เท่ากันวงพาณิชย์จะทยอยสอนอย่างนี้ออกไปครับ
อ๋อที่วงพาณิชย์ก็จะสร้างกำลังใจให้สำหรับคนที่ท้อถอยท้อแท้เดินเข้ามาที่นี่แล้วคุณก็จะมีหวังกลับไปแน่นอนนะคะวันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยสำหรับการรีไซเคิลขยะนะคะต้องขอขอบพระคุณดร.มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะวันนี้กบมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้นะคะเป็นนิตยสาร
สวัสดีครับ
Business Owner และหนังสือในเครือนดี Network Publishing มอบให้กับดร.ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมโค้ชเจมส์นะครับคุณเคยได้ยินไหมครับว่ากระบวนการความคิดส่งผลต่ออารมณ์และอารมณ์ส่งผลต่อการกระทำสุดท้ายการกระทำจะส่งผลออกมาเป็นผลลัพธ์นั่นเองหลายๆ ครั้งที่เราไม่ตัดสินใจลงมือทำอะไรสักบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดมาจากสาเหตุคุณมีความคิดที่จะทำสิ่งนี้แต่คุณไม่มีอารมณ์พอไม่มีอารมณ์ปุ๊บคุณจะไม่ทำผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรื่องง่ายๆเพียงแค่คุณตื่นนอนขึ้นมาถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคุณรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณจะต้องตื่นนอนตอนเช้าตอน8 โมงเพื่อออกไปทำงานกระบวนการทางความคิดจะบอกเลยว่าคุณต้องตื่นเพื่อไปทำงานตอน8 โมงเพื่อส่งผลต่ออารมณ์แต่ถ้าอารมณ์คุณไม่มี feeling คุณไม่มานะครับนั่นหมายความว่าคุณก็จะนอนอยู่อย่างนั้นผลคือ action ก็จะไม่เกิดคุณก็จะไม่ลุกออกไปอาบน้ำผลลัพธ์ที่ตามมาคือคุณก็จะไปทำงานสายคนที่ประสบความสำเร็จ3สิ่งนี้มันจะต้องทำงานสอดคล้องกันกระบวนการทางความคิดนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือเรื่องของกระบวนการทางอารมณ์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอารมณ์ที่ตื่นตัวตื่นเต้นไปกับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะสามารถทำมันได้อย่างเต็มที่หรือในทางภาษาของโคชชิ่งเขาจะเรียกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เรียกว่า peak state นี่คือสภาวะอารมณ์ที่มันจะสามารถขับเคลื่อนให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้อย่างเต็มศักยภาพของตัวคุณเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับความคิดส่งผลต่ออารมณ์อารมณ์ส่งผลต่อการกระทำและ3สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์จับความคิดตัวเองได้จับอารมณ์ตัวเองได้คุณก็สามารถทำทุกอย่างได้และผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างที่คุณอยากให้เป็นครับ
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้คงจะทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นแล้วนะคะว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีคุณค่าในตัวของมันเอง ถึงแม้แต่ขยะที่หลาย ๆ คนไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่กลับสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลย และกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันสำหรับวันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องพกใจมาเลยว่าฉันอยากจะเป็นคนดี
ค่ะ
ฉันอยากจะเป็นคนมีความสำเร็จในธุรกิจ
ค่ะ
ฉันอยากจะรวย
ค่ะ
อย่างนี้มาวงพาณิชย์เลยครับ
ผู้หญิงเราดูแลตัวเองเพื่อให้สุ